I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
โอเคผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมผมเช่นเคยนะ เจ ที เค ที Channel นะครับ แม่วันนี้เปิดแบบแปลกๆนะ <laughs> เปิดให้ดูหน้าบ้านนี่แหละนะครับก็ อี พี นี้นะครับก็จะมาสรุปนะครับจะมาสรุปเนาะยอดทั้งหมดนะครับของเวฟหนึ่งสองห้านะครับก็คือแบบว่ายังไงเดียวปั้นมาทั้งหมดนะครับก็คือแบบโอ้ยไม่ชินนะครับ <laughs> ไม่ชินเนาะก็ปั้นมาทั้งหมดก็คือไม่ถึงหมื่นนะครับไม่ถึงหมื่นก็ประมาณ เจ็ดพัน นะครับประมาณ เจ็ดพัน นะครับก็ประมาณนี้เนาะจะให้ดูนะครับว่า เจ็ดพัน เนี้ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทำอะไรบ้างนะ ก็คือคร่าวๆนะครับก็ สำหรับคนที่ปั้นเนาะก็ อาจจะรู้นะครับว่า เจ็ดพัน มันอาจจะ เยอะหรือไม่เยอะนะครับผมก็ไม่แน่ใจเนาะแต่คนที่ปั้นแบบว่าปั้นรถจริงๆนะก็น่าจะรู้แหละนะครับว่า หมดเท่าไหร่ได้แค่ไหนนะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับว่าเป็นรถหนึ่งสองห้าเนาะ ตัวนี้เป็นตัวคาบูนะครับเป็นตัวคาบูธรรมดาเนาะ ไม่ใช่อ่าเป็นหัวเถิกนะครับก็ที่ลงๆไปนั่นแหละนะครับ นี่จะพามาชมนะครับ ไปเจอรถกันเลยไปเดี๋ยวจะพาไปชมนะว่าเด็ดแค่ไหนนะครับทุกคนบอกเลยว่าสุดจริงๆนะจ๊ะสุดจริงๆแต่เมื่อกี้มีสาวขับรถกันผ่านไปเมื่อกี้นะมองเต็มเลยนะ <laughs> ล้อเล่นนะครับเด็กเขาขับรถผ่านเนาะไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนนะก็ไม่แน่ใจนะไม่เคยเห็นเนาะ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เปียกแล้วนะครับร้อนมากเลยเนาะก็ยังทำงานบ้านไม่เสร็จเลยนะครับก็ พอดีว่าขึ้นล้อนะครับขึ้นล้อเสร็จก็เลยเอามาประกอบแล้วก็ มาใส่ให้ดูนะครับเพราะว่าเจ้าของรถจะมารับรถตอนเย็นนี้แล้วนะครับก็จะเอาน็อตมาใส่เนาะ แต่ว่าอะไรคร่าวๆก็คือเขาบอกว่าเขาจะหามาใส่เองนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถกันเลยไปเลยปิ้งนี่นะครับนี่เห็นไหม ดูดีไหมล่ะ
Okay.
สีโคตรสวยอะบอกเลย นี่นะครับอันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะอันนี้คือ
Okay.
เขาจะไปเก็บทีหลังนะครับก็จะไปเก็บเองเนาะพวกนี้ก็จะไปเก็บเองนะครับ ส่วนหลักๆคร่าวๆของผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ให้ดู นี่สวยไม่สวยก็ พิจารณากันเองนะครับพิจารณากันเอาเองเนาะ เพราะว่า คืองบไม่ถึงหมื่นนะครับย้ำนะครับงบไม่ถึงหมื่นนะครับแต่ว่าของ ก็อยู่ข้างในก็มีนะครับที่ยังไม่ได้ใส่เนาะเพราะว่าน็อตไม่มีนะครับแล้วก็บูทอะไรบางอย่างมันก็ยังไม่ครบนะครับก็เลยแบบว่าจะมาสรุปให้ฟังนะครับ คร่าวๆนะประมาณนี้นะครับ หลักๆเลยเนาะครับก็จะเป็นชุดล้อนะครับที่ทำสีเนาะแล้วก็เครื่องนะครับชุดเครื่องชุด สวิงอาร์มนะครับดุ้มนะครับเก็บหมดเลยนะครับคือเก็บใหม่หมดเลยนะ พักเท้านะครับ แล้วก็พักเท้าหน้านะครับคือเก็บใหม่หมดเลยนะครับก็คือแบบว่าชุดสี แต่ว่าเบาะยังไม่ได้เก็บนะครับยูบ็อกนะครับเก็บไปหมดเลยนะครับสีถังนะครับกันตกนะครับ แล้วก็ไฟท้ายนะครับไฟหน้านะครับที่เก็บ เก็บทั้งหมดเลยนะครับมา จะให้ดูนะครับรวมๆเนาะนี่นะครับ นี่คือรวมๆนะครับนี่คือรวมๆเนาะ หนึ่งสองห้านะครับที่ปั้นไปงบ เจ็ดพัน บาทนะครับงบ เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน นิดๆนะครับ เจ็ดพัน นิดๆเนาะ นี่นะครับ อะไรส่วนใหญ่เน้นเบิกนะครับเน้นเบิกเนาะ นี่ เน้นเบิกนะครับเน้นเบิก มา เดี๋ยวจะไล่ให้ฟังนะครับก็เริ่มจากชุดบนเลยเนาะชุดบนก็จะเป็นปั๊มนะครับ อ่า หนึ่งสองห้านะครับเตรียมทั่วไปเนาะ นี่นะครับ ก็สงวนราคานะครับสงวนราคาเนาะเพราะว่า รถปั้นนะครับเดี๋ยวมีดราม่านะครับไม่เอานะผมไม่อยากมีดราม่ากับใครนะครับก็คือเป็นรถปั้นเนาะ ก็จะสงวนราคาไว้นะครับให้ไปหาแล้วไปศึกษากันเอาเองนะครับถ้าใครอยากปั้นจริงๆเนาะ แล้วก็นี่ไฟนะครับพวกไฟพวกนี้นะครับชุดสีเก็บใหม่หมดเลยนะครับ ชุดสีนะครับเก็บใหม่นะครับ นี่เนาะ มังโคนนะครับเก็บมาเลยนะเขาบอกว่าเป็นงบประหยัดนะครับก็คือสีโครงจะไม่ได้เก็บให้นะครับเพราะว่า ตอนแรกผมว่ามันจะทำให้นะครับแต่ว่า เจ้าของรถเขาไม่ทำนะครับก็เลยไม่ได้ทำให้นะ นี่นะครับล้อนะครับนี่ เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับสีดำนะครับ ยี่ห้อชาร์กนะ แล้วก็ยางนะครับเป็นเบอร์สองร้อยนะครับเป็นลายอ่า เป็นของคาเมลนะคาเมลนะครับลายวิ่งเนาะ คาเมลลายวิ่งนะครับนี่หน้าลายก็จะประมาณนี้นะครับ นี่เก็บมาเลยนะครับ ความสะอาดอะไรพวกนี้เนาะ อ่ะก็เก็บเป็นพวกนี้นะครับ น็อตเนิร์ดพวกนี้ผมก็เก็บให้ใหม่นะครับนะตรงไหนที่หายไปก็เก็บใหม่หมดเลยนะแต่ว่าตรงนี้ยังไม่ได้ใส่นะครับก็รอเจ้าของเขาเอาน็อตมาให้นะครับก็มีบางส่วนที่ยังไม่ได้เก็บไปนะครับก็ยังไม่ได้เก็บอะไรเลยนะครับก็ อันนี้เป็นชุดสีที่ผมเอามาเทียบดูคร่าวๆนะครับว่ารถมันจะออกมายังไงนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งเจ้าของรถเขานะครับ นี่นะครับเขาจะเอาเครื่องไปอ่าทำลูกอยู่นะครับจะไปทำใหม่อยู่นะครับ ก็ต่อมานะครับ นี่เป็นฝาเครื่องนะครับ ฝาเครื่องทำสีนะครับ ที่เราเห็นไปในคลิปก่อนๆเนาะเห็นไปในคลิปก่อนๆนะครับก็คือเป็นฝาเครื่องทำสีนะครับ แล้วก็พักเท้านะครับทำสีนะครับ นี่ เป็นระบบ ทู เค หมดเลยนะครับเป็น ทู เค หมดเลยนะ ไม่ใช่แบบระบบ อา เค ธรรมดานะครับเป็น ทู เค หมดเลยเนาะ นี่ล้อผมขึ้นเองนะครับ ผมขึ้นเองทั้งหมดนะครับซี่ผมก็ขึ้นเองนะครับล้อขึ้นเองหมดเลยเนาะ นี่ ลื่นๆนะไม่มีโซ่มันก็ลื่นนะครับ <laughs> เพราะไม่มีโซ่นะมันก็ลื่นอย่างนี้แหละนะครับ นี่เนาะ นี่ก็เก็บใหม่หมดเลยนะครับ รายละเอียด เล็กน้อยๆเนาะ นี่ ท่อก็เก็บให้นะครับนี่เก็บสีหมดเลยนะครับท่อเนาะ เก็บให้ใหม่มารถใหม่นั่นแหละนะครับ นี่เนาะ ชุดใหม่ก็ยังเป็นตัวเดิมนะครับ อืม นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับบล็อกอะไรพวกนี้ข้างในก็เก็บใหม่หมดเลยนะ หาว่าไม่เก็บให้นะครับนี่นะครับ ถังเก็บสีนะครับนี่ยูบล็อกเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนแบตให้ด้วยนะครับไม่มีแบตมานะครับรถคันนี้ ก็คือใส่แบตให้ด้วยนะครับ อ่ะ ไฟท้ายนะครับเบิกใหม่นะครับไฟท้ายเบิกใหม่เนาะ เนี่ยยังมีสติกเกอร์อยู่เลย <laughs> ยังมีแบบยางพลาสติกอยู่เลยนะครับที่ผมหุ้มไว้เนาะกลัวมันลายนะครับ นี่นะครับเบิกใหม่นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็เบิกใหม่นะ นะครับก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นดุมสเตอร์ก็เก็บใหม่หมดเลยนะครับดุมสเตอร์ แล้วก็ดุมนะครับเป็น ทู เค หมดเลยนะ นี่นะครับ เงาเงาเลยเนาะ สวิงงามนะครับ นี่ รถคันนี้เป็นระบบ ทู เค นะครับ เด็ดสุดคือตรงนี้นะครับบอกเลยว่าเด็ดสุดเลยนะครับเงาจริงๆนะครับ <laughs> ผมไม่รู้ว่าไปพ่นนี้ท่าไหนนะครับแต่โคตรเงาเลยนะครับตรงเนี้ย ให้ดูในกล้องนะไม่เห็นนะครับ โคตรเงาเลยนะครับอันนี้ ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นชาชาอย่างนี้นะครับก็คือผม อ่าเคลือบอะไรวะเคลือบยางนะครับเอามาพ่นใส่นะครับ มาพ่นใส่มันนะครับ เดี๋ยวค่อยเช็ดออกเนาะนี่นะครับยังมีคราบเลยนะครับ ยังไม่ได้เช็ดถ้าเราไม่ได้เช็ดมันจะเป็นอย่างจางอย่างนี้ครับถ้าเราเช็ดออกแล้วมันจะเงานะครับ เดี๋ยวหาผ้ามาเช็ดให้ดูนี่ เห็นไหมมันจะเป็นด่างๆนะครับ ถ้าเราเช็ดออกเนาะ นี่นะครับมันก็จะเงาเห็นไหม อ่ะก็จะเงานะครับ
Okay.
ถ้าเราไม่เช็ดมันก็จะเป็นด่างๆนะครับมันจะเป็นแบบ เหมือนสีไม่อะไรอ่ะ สีไม่แห้งหรืออะไรพวกนี้นะครับถ้าเราเช็ดออกก็จะเป็นเงาๆงี้แหละนะครับ นี่ก็การตกก็เก็บนะครับเก็บใหม่หมดเลยนะ นี่นะครับ สีเป็นไง ถือว่าได้ไหมนะครับทุกคนอ่าลองคอมเมนต์มาดูนะครับ ลองคอมเมนต์มาดูนะว่างบ เจ็ดพัน บาทนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โดยส่วนตัวผมผมคิดว่ามันไม่แพงนะครับ เพราะว่า เจ็ดพัน บาทนี่คือแบบ มันไม่ถึงหมื่นนะครับทุกคนก็คือเราได้ทั้งคันเลยนะครับคือได้ทั้งคันแล้วก็ เบ็ดเสร็จก็เอาไปขี่ได้เลยเนาะ ก็คือแบบหล่อๆเลยนะครับจบหล่อๆเลยเนาะ เจ็ดพัน บาทนะครับไม่ถึงหมื่นนะครับงบไม่ถึงหมื่นเนาะ ก็ ของก็ยังมีอยู่นะครับอยู่ในบ้านนะครับแต่ว่ายังไม่ได้เอามาให้นะครับยังไม่ได้เอามาใส่หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็ เอามาให้ดูคร่าวนะครับรวมๆนะครับนี่ ให้ดูคร่าวก็ประมาณนี้แหละนะครับ นี่เนาะ เพราะว่า รถปั้นนะครับก็อยากให้ อ่าคิดนิดนึงนะครับรถปั้นนะครับสำหรับน้องๆนะครับใครที่อยากจะปั้นรถนะครับ อ่าก็ คิดให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าคือการที่จะปั้นรถคันคันหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ แล้วก็ ใจต้องรักนะครับ แล้วก็ตังต้องถึงนะครับ ถ้าตังไม่ถึงก็ ทำไม่ได้นะครับ บอกเลยว่าทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าคุณจะปั้นจากรถที่แบบว่ามาจากซากนะครับ มาจากซากจริงๆนะ มารื้อทำใหม่หมดเลยนะครับ คือตังคุณต้องถึงนะครับ แล้วก็ คุณต้องไม่ทำแล้วไม่เดือดร้อนพ่อแม่นะครับ ก็คือ ไม่ไปพึ่งตังเขาเนาะไม่ไปพึ่งตังเขานะครับ ในการทำรถเนาะ ถ้าทำด้วยตัวเองนะครับ จะดีมากนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณยังขอตังค์พ่อแม่อยู่ แล้วคุณไปทำรถแบบว่า เริ่มใหม่จากศูนย์นะครับ ก็คือเริ่มจากโครงจากเครื่อง แล้วไปขอตังค์พ่อแม่นะครับ โดยทั้งที่พ่อแม่ก็ไม่มีตังค์อยู่แล้วนะครับ อันนั้นไม่แนะนำนะครับ ก็อย่าทำกันนะครับ มันไม่ใช่สิ่งที่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราใจรักหรือว่าเราชอบก็ให้เก็บตังค์ด้วยตัวเองนะครับ แล้วค่อยๆทำไปนะครับ จะปีหนึ่งสองปีก็ช่างมันนะครับ คือเราทำด้วยตัวเองนะครับ มันเป็นกำลังของเราเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ให้ดูนะครับรวมๆเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะ ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเนาะ ก็ ผมไม่ได้ค่อยลงคลิปก็ขออภัยนะครับ เพราะว่าผม ไปทำงานต่างจังหวัดด้วยนะครับ ไม่ได้เอาคอมไปด้วยนะ เพราะว่ามันเกะกะนะครับ มันเทอะทะเนาะ ไปถึงก็ ไม่รู้จะได้ทำอะไรนะครับ เลขอย่างหนึ่งไปที่นนก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ตัดอะไรด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะ ใครที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปเนาะ ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ กดแชร์ด้วยนะ คนอื่นจะได้รู้จักผมเยอะๆนะครับ ก็ ทุกคนจะได้รู้นะครับว่าผมตั้งใจทำแค่ไหนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ